คนที่ชอบพูดแซะคนอื่นเนี่ยดูเหมือนเป็นคนกล้านะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่หญิงบอกเลยว่าคนพวกนี้เป็นคนที่ขี้ขลาด เพราะว่าการที่เขาแซะคนอื่นอ่ะมันไม่ใช่แสดงถึงความกล้าหาญแต่มันแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่ไม่กล้าพูดตรงๆ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนที่กล้าพูดตรงๆเนี่ยเขาจะมีคำพูดที่แบบตรงไปตรงมา แต่ไม่ใช่คำพูดที่แบบแซะหยอกหยอกแต่แท้จริงแล้วอ่ะมันเป็นคำพูดที่แบบโอ้แม่งโคตรทำร้ายจิตใจคนที่นั่งฟังอยู่เลย คนประเภทนี้มักจะใช้การแซะเป็นเกราะป้องกันความมั่นคงในตัวเอง แล้วก็ใช้คำพูดพวกนี้ไปบั่นทอนทำให้คนอื่นเขารู้สึกไม่มั่นใจ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขากล้าจริงๆอ่ะเขาจะกล้าเผชิญหน้ากับความจริง ไม่ใช่การทำให้คนอื่นรู้สึกแย่เพื่อยกระดับของตัวเอง แล้วคนที่ขี้แซะเนี่ยคือคนที่ขี้ขลาด เพราะถ้าคนที่ไม่ขี้ขลาดเขาจะกล้าพูดกับเราตรงๆจริงปะเขาไม่กล้าพูดในสิ่งที่เขาอยากบอกเราแบบตรงไปตรงมา จึงทำให้เขาเนี่ยใช้คำพูดที่แฝงไปด้วยการดูถูก ดังนั้นเนี่ยอย่าไปกลัว อย่าไปให้คุณค่ากับคนพวกนี้ค่ะ เพราะว่าใครก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำให้เราอะรู้สึกด้อยค่า ถ้าหากว่าเราเจอคนที่ชอบแซะนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นใครก็แล้วแต่ที่มันอยู่รอบตัวเราอะอย่าปล่อยให้เขาอะมาทำให้เรารู้สึกหมดความมั่นใจนะ เราต้องยืนหยัดแล้วเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะความกล้าจริงๆอะเขาต้องเผชิญหน้าและต้องเคารพอย่างตรงไปตรงมา ถ้าใครที่ไม่กล้าพูดแบบตรงไปตรงมา ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปให้ค่า เชื่อพี่
ใครจะมาแซะเราใครจะมานู่นมานี่มานั่นอะไรกับเรา เขาก็ต้องทำเพราะเขาเป็นแบบนั้น ไก่มีหน้าที่จิก เขาต้องจิก หมามีหน้าที่เห่าเขาต้องเห่า พญาอินทรีมีหน้าที่บินมันต้องบิน
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
พวกแบบว่าพูดให้เราในทางที่ไม่ดีให้ เคยเห็นคนที่ประมาณแบบว่าหาพวกไหมหาพวกแบบว่าเขาไม่ชอบเราอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะหาพวกแบบว่าพูดให้เราในทางที่ไม่ดีให้คนอื่นฟังเพื่อจะให้คนอื่นอ่ะเกลียดเราเหมือนที่เขาเกลียดเราหรือไม่ชอบเราแบบนั้นอ่ะเคยเจอไหม แต่แม่หมอมองว่าน่าจะเจอกันเยอะเลยใช่ไหมมันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งคนประเภทเนี้ยที่แบบเขาไม่ชอบเราใช่ไหมเขาก็จะพยายามจะ discredit เราเพื่อพูดถึงเราในแง่ที่ไม่ดีให้คนอื่นฟังเพื่อให้คนอื่นเนี่ยไม่ชอบเราเหมือนที่เขาไม่ชอบเราทั้งที่บางครั้งอะเราไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดนะแต่เขาแค่อคติกับเราหรือเขาไม่ชอบเราเป็นการส่วนตัวหรือเกิดจากความอิจฉาอะไรก็แล้วแต่ล้วนเป็นเหตุผลของเขาที่เขาไม่ชอบเราทีเนี้ยเขาก็จะหาเพื่อนหาพวกไงที่จะให้คนอื่นอะมองเราในแง่ลบเหมือนที่เขาไม่ชอบเราเขาอยากให้เราเป็นแบบนั้นอะเขาอยากให้เราเนี่ยโดนคนอื่นเกลียดเยอะๆคนอื่นมองเราในแง่ที่ไม่ดีทั้งที่บางทีคุณเป็นคนดีนะดีกว่าเขาไงเขาก็เลยไม่ชอบที่คุณดีกว่าเขา ทีเนี้ยเขาก็พยายามจะ discredit คุณให้คุณน่ะโดนคนอื่นมองในแง่ที่ไม่ดีเป็นคนนิสัยไม่ดีเป็นคนเหมือนที่เขาพูดเขาว่าแต่จริงๆแล้วบางทีคุณไม่ได้เป็นหรอก เหมือนเขาต้องการให้คนอื่นมองแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคนอื่นที่เขาได้ฟังอ่ะถ้าเขาเป็นคนที่ศีลเสมอกับเขาอะนะเป็นศีลเสมอกับเขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าเชื่อไอ้คนที่พูดอ่ะก็คล้อยตามไม่ชอบตามไป แต่ถ้าคนที่เขามีศีลมีบารมีที่มองด้วยตาเนื้อของเขาเห็นมองด้วยตาของเขาพิจารณาด้วยใจของเขาเขามองว่าไม่ใช่เขาไม่เชื่อใครง่ายๆอ่ะเขาต้องแบบสัมผัสเองหรือรู้จักนิสัยใจคอของคนคนนั้นเองเขาถึงจะเชื่ออันนี้ก็เหมือนกับคนที่เลเวลบุญบารมีกันคนละไอ้นี่กันไงคนละเลเวลอ่ะเขามีบุญบารมีที่สูงกว่านะศีลเสมอศีลสูงกว่าแต่ไอ้คนที่ศีลเสมอกันมันมักจะเชื่อในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดเหมือนกับว่าตัวเองยังไม่ได้รู้เลยว่าเขาเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าแต่เชื่อไปแล้ว ทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้เห็นด้วยตา ถูกไหมแค่ได้ฟังมาเฉยๆก็เชื่อแล้วอันนี้มันก็คือเหมือนกับว่าคนเราอ่ะถ้าเกิดว่าศีลเสมอกัน มันก็จะเชื่ออะไรที่เหมือนกันแต่ถ้าศีลมันไม่เสมอกันเรามีศีลบารมีที่สูงกว่าเราจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆสำหรับใครก็ตามที่มาพูดให้เราฟังเนี่ยเราจะเฉยๆนะ เราจะเฉยๆเราก็แค่ฟังเพราะเรายังไม่รู้เลยว่าคนคนนั้นเขาเป็นแบบที่เขาพูดหรือเปล่าต้องสัมผัส ต้องใช้เวลาต้องศึกษานิสัยต้องรู้จักนิสัยใจคอของคนคนนั้นต้องเห็นการกระทำของคนคนนั้นต้องดูที่คำพูดของคนคนนั้น ว่าพูดกับการกระทำมันสวนทางกันไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างกับการที่จะไปตัดสินใครแต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่ศีลที่สูงกว่าเนี่ยจะไม่ตัดสินคนอื่นเข้าใจปะจะไม่ตัดสินคนอื่นว่าดีไม่ดีเขาจะไม่ค่อยยุ่งเรื่องของใครเขาจะไม่ค่อยนินทาใคร คนที่มีความสุขคนที่เขามีศีลบารมีที่เลเวลสูงๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยตัดสินใครแล้วเขาจะไม่ค่อยยุ่งเรื่องของใครมันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราเขาจะไม่เอาพลังงานเหล่านี้มาคิดให้รกสมองอะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยู่เจอคนแบบนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจให้คิดซะว่าเขาอะเป็นคนที่แบบ ถ้าเกิดอีกคนนึงจะเกลียดตามไอ้คนที่พูดก็ช่างเขาไปเถอะเพราะเขาศีลบารมีเท่าเทียมกันมันก็เชื่ออะไรเหมือนกัน ตัดสินอะไรเหมือนกันฉะนั้นนะอย่าไปใส่ใจคนประเภทเนี้ยที่แม่หมอพูดมาเนี่ยมันเขาศีลบารมีเท่าเทียมกันเขาจะเกลียดเรื่องอะไรก็เรื่องของเขาเพราะว่าถือว่าเขาศีลเสมอกันอะนะ